สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ท็อปบ่าย3นะคะอยู่กับคุณสถาพรเกื้อสกุลและดิฉันอุบลรัตน์เถาน้อยค่ะ
ครับวันนี้วันศุกร์ที่ 5 สิงหาคม 2565 นะครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารเนี่ยครับทุกสายตานั้นจับจ้องไปที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของคืนวันนี้นั่นก็คือเหตุการณ์ไฟไหม้สถานบันเทิงแห่งหนึ่งเนี่ยครับที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนับ10รายเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวเราเนี่ยลงพื้นที่ไปเกาะติดอยู่ตั้งแต่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ล่าสุดนะคะเราได้สัมภาษณ์เปิดใจผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังถึงวินาทีตอนที่รอดชีวิตออกมานะคะ
ครับ
รวมไปถึงเราได้ข้อมูลเชิงลึกมานะคะว่าตอนนี้เนี่ยทางเทศบาลเนี่ยเตรียมแจ้งข้อหากับทางผับแล้วนะคะไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้กับคุณพดุงศิลป์นะคะตอนนี้พร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับกลับมาเกาะติดโศกนาฏกรรมเหตุเพลิงไหม้สถานบันเทิงเมาเท่นบีอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็คือเป็นผู้รอดชีวิตเนี่ยนะฮะเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุซึ่งเป็นกองอำนวยการเขาเดินทางมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งสภาพเขาก็ค่อนข้างสาหัสเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นสภาพของที่ผู้ที่ ได้รับบาดเจ็บนะครับจากการถูกไฟคลอกจำนวน2คนนะครับคือจากการที่ผมสอบถามเบื้องต้นก็ทราบว่าทั้งสองคนเป็นพ่อลูกกันนะฮะ สภาพมีบาดแผลผุพองจากการที่ถูกไฟลวกเกือบทั่วร่างกายโดยเฉพาะคุณพ่อนะครับบริเวณแผ่นหลังเนี่ย มีแผลผุพองเต็มไปหมดเลยครับบอกได้คำเดียวว่าอาการของพ่อลูกสองท่านนี้ค่อนข้างสาหัสนะครับแต่ก็ยังกัดฟันออกจากโรงพยาบาลเพื่อมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่เพื่อที่ได้จะเร่งเยียวยาชดเชยให้เร็วที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นจากการให้ปากคำเจ้าหน้าที่เสร็จสองพ่อลูกท่านนี้นะครับซึ่งทราบชื่อว่าคนพ่อนะครับชื่อนายชลิตโชติสุภการอายุ48ปีคนพ่อและนางสาวณัฐนิตพิกุลแก้วอายุ29ปีคนลูกนะครับทั้งคู่บาดเจ็บด้วยกันทั้งสองคนนะฮะได้เปิดใจเล่าถึงวินาทีชีวิตที่หนีเอาตัวรอดจากเหตุเพลิงไหม้ที่โหมกระหน่ำอยู่ด้านในร้านนะครับว่า มาร่วมงานวันเกิดกับเพื่อนพี่ชายนะครับโดยก่อนเกิดเหตุที่จะมีเหตุเพลิงไหม้เนี่ยเขาได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดมาจากทางฝั่งซ้ายของเวทีที่อยู่ด้านในสุด จากนั้นก็ใช้พื้นที่ระหว่างโต๊ะนะฮะเป็นโต๊ะ คลานออกมาตอนนั้นควันไฟก็เต็มไปหมดแล้วก็มืดด้วยแล้วก็ข้างในก็วุ่นวายผู้คนต่างหนีเอาตัวรอดตนเองและพ่อเนี่ยถูกสะเก็ดไฟลุกไหม้ตามร่างกายหลายแห่งแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยก็ถูกไฟไหม้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเพื่อนที่มางานวันเกิดตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้หลายคนแต่ทราบมาว่าคนที่มาร่วมงานวันเกิดเนี่ยเสียชีวิต1คนรวมไปถึงพี่ชายของตนเองด้วยที่ตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอาการตอนนี้ก็ยังคง 50-50 ไปฟังเสียงของผู้รอดชีวิต2ท่านนี้กันครับ
ชั่วโมงนั้นหูเหออื้อรีบออกอย่างเดียวแต่ลูกสาวน่าจะได้ยินอยู่
อ๋อมีลูกสาวมาด้วย
ใช่ครับ
มากันกี่คนพี่เมื่อคืน
13 14 คน
13 14
มีโอกาสถึงมาครับไม่ได้มาปกติ
ในแล้วใน
พอดีวันเกิดน้อง
วันเกิด พี่มาแก๊งเดียวกับที่วันเกิดที่เขามาฉลองวันเกิดใช่ไหม
ใช่ครับ
เดียวกันใช่ไหมอายุ35
ใช่
ปีใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อนในกลุ่มมีใครที่แบบ
เห็นบอกว่าตายไป
สาหัส
หนีไม่รอดตายไปหนึ่งคน
ใช่ใช่ใช่แล้วครับ
มีเสียชีวิตด้วยในกลุ่ม
ใช่ครับอยู่ในห้องน้ำ
แล้วตอนนี้
อยู่ในห้องน้ำใช่ไหมคะ
ไม่ทัน
อะไรนะครับ
มืดสำลักควัน
คะในเรื่องของการแสดงความรับผิดชอบ
ยังไม่มีเลยครับ
อยากให้เขารับผิดชอบยังไงบ้างพี่
ก็ตามสิทธิ์แล้วครับที่ผมจะได้
แล้วพี่เป็นญาติของคนที่เสียชีวิตหรือเปล่า
เป็นพี่เพื่อนรุ่นพี่ก็ตอนนี้ที่ชุดที่ไปด้วยกันยังติดต่อใครไม่ได้เลย
อ๋อคือถ้าติดต่อ
ไม่เป็นไรในภายหลังก็ได้นะครับ
ตอนหลังก็ได้ ไปติดต่อที่เทศบาล
ได้ครับ
เทศบาลเมืองสัตหีบนะ
อ๋อ ต้องถามพี่ถามงี้ผมจะตอบยังไงดีเนี่ย ก็ต้องเข็ดแล้วครับ
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกเลยไหมพี่
ไปครับหมอรับ
ประเมินอาการว่า เพลิงไหม้กี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
ไม่ได้ครับเมื่อคืนยุ่งเขาไม่ได้บอกอะไรแล้วครับ
ไม่ได้บอกเลย
ครับเพราะคนมันเยอะ เขาก็กระจายคนเจ็บไปด้วยครับ
รักษา
เพราะว่าต้องรีบแล้วมันเยอะแล้วก็กระจายไปด้วยไม่มีเวลาถาม
ค่ะ
ไปเลย
ก็ถ้าเรื่องเหตุการณ์ใช่ไหมคะก็คือ ตกใจ ตอนนั้นก็เหมือนจะสติหลุดนิดนึงแต่ก็ยังมีสติอยู่ ก็คือ พอได้ยินเสียงดังปุ๊บขึ้นมาก็คือ รีบวิ่งออกมาเลย วิ่งออกมาแบบไม่คิดอะไรเลยคิดอย่างเดียวคือต้องออกมาให้ได้ก่อนแต่ตอนนั้นมันคือมันมืดพอมันปุ๊บเสร็จมันมืดคือข้างในมันมืดแล้วมันก็ควันดำเต็มไปหมดเลยค่ะหาไม่เจอค่ะเพราะต้องคือมันมืด ได้แต่คำอะไรที่มีช่องก็คือจะออกอย่างเดียว คนข้างหลังเขาก็ดันข้างหลังเขาก็ดันเราก็ได้แต่ไต่อ่ะเหมือนคนตาบอดค่ะ มองอะไรไม่เห็นเลยไต่ออกมาอย่างเดียวค่ะ พอหลุดออกมาได้เหมือนน่าจะเป็นโซนหน้าประตูค่ะแล้วเหมือนพี่เพื่อนของพี่ชายอ่ะเขาออกไม่ได้น่าจะเปิดประตูไม่ได้เขาก็เลยทุบกระจกออกมา แต่ทุบกระจกอะแต่ตัวเราอะลงไปอยู่ที่พื้นแล้ว ค่ะเพราะว่ามันเหม็นมันดมมันสูดควันเข้าไปจนไม่ไหวแล้วแต่เขาช่วยดึงแขนแล้วก็กระชากออกมาค่ะ
สำหรับสถานบันเทิงเมาเทนบีแห่งนี้นะครับเมื่อสักครู่ผมได้สอบถามไปยังนายพันธกรใคร่ครวญตำแหน่งรองนายกเทศบาลเมืองสัตหีบก็ให้ข้อมูลนะครับว่า เมาเทนบีมีเจ้าของคือนายบีนะครับยังไม่ทราบชื่อจริงเป็นลูกชายเสี่ยยศเจ้าของฟาร์มหมูรายหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ได้เช่าพื้นที่เอกชนรายหนึ่งนะครับซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่พื้นที่ราชการหรือเป็นพื้นที่ของทหารได้เปิดสถานบันเทิงแห่งนี้โดยขออนุญาตนะครับไว้3โซนนะครับโดยโซนที่1เนี่ยคือโซนหมูกระทะ โซนที่2คือโซนร้านอาหาร outdoor และโซนที่3คือโซนสถานบันเทิงกึ่งผับเนี่ยนะครับโดยโซนหมูกระทะแล้วก็โซนร้านอาหาร outdoor เนี่ยได้ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายส่วนโซนสถานบันเทิง Mountain B เพิ่งมาขออนุญาตภายหลังโดยสถานบันเทิงแห่งนี้เริ่มเปิดให้บริการเมื่อช่วงประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยเวลานี้เทศบาลสัตหีบนะครับกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อหาซึ่งเบื้องต้นได้แจ้งข้อหานะครับ2ข้อหาคือต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตและใช้อาคารผิดประเภทส่วนข้อหาอื่นๆก็น่าจะทยอยตามมาที่หลังครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นสถานการณ์สดๆตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่าย 3 โมงเศษๆนะครับด้านหลังผมเยื้องไปทางซ้ายมือนิดนึงก็ มีการให้สัมภาษณ์น่าจะเป็นเมื่อกี้สอบถามเบื้องต้นสดๆเลยคือน่าจะเป็นสสเจ้าของพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีนะซึ่งก็เดินทางมาดูที่เกิดเหตุส่วนตอนนี้ตรงนี้จุดเกิดเหตุตอนนี้สถานการณ์ก็ยังคงยังนิ่งๆอยู่คาดว่าช่วงเย็นนะครับน่าจะมีความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าเวลานี้ที่สถานีตำรวจภูธรพลูตาหลวงเนี่ย เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเดินทางมาร่วมประชุมความคืบหน้าทางคดีแล้วก็เห็นว่าตอนนี้มี ทางเจ้าของสถานที่ครับเจ้าของผับแห่งนี้ได้ไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยซึ่งคาดว่าในช่วงเย็นน่าจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้ครับซึ่งตอนนี้ ยังคงนิ่งอยู่เจ้าหน้าที่ผถ.พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรภาค 2ก็เข้าไปเก็บ พยานหลักฐานทั้งหมดออกมาหมดแล้วนะครับซึ่งในขณะเดียวกันก็มีบรรดาญาติผู้เสียชีวิตหรือญาติผู้บาดเจ็บรวมไปถึงชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวๆนี้ก็เดินทางมาดูที่เกิดเหตุแล้วก็มีการวิพากษ์กันไปต่างๆนานานะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกลับไปในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณพดุงศิลป์นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่มีการกั้นพื้นที่เอาไว้
ครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปในจุดเกิดเหตุนะคะ
เราก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้นั่นก็คือกรณีซานติก้าผับ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิต 66 ท่านบาดเจ็บเนี่ยตอนนั้น 225 คนบาดเจ็บสาหัสตอนนั้นเนี่ยนะ45 รายนะนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยถึงกรณีนี้แหละนะครับแล้วก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็ทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแสดงความห่วงใยแล้วก็กำกับเนี่ยนะครับสั่งการเนี่ยให้ทางด้านกระทรวงแรงงานเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงให้การช่วยเหลือลูกจ้างและก็นายจ้างที่ได้รับผลกระทบโดยด่วนและในวันนี้เนี่ยบอกว่าตัวเองก็มอบหมายให้กับคุณสุรชัยชัยตระกูลทองเนี่ยนะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยคุณสมพศกวางแก้วรองอธิบดีกรมสวัสดิการและก็คุ้มครองแรงงานนำทีมชุดเฉพาะกิจตรวจสอบอุบัติเหตุอุบัติภัยหรือการประสบอันตรายจากการทำงานกรณีร้ายแรงลงพื้นที่เนี่ยครับพร้อมด้วยศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต2ชลบุรีและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดชลบุรีตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็หาสาเหตุการเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับซึ่งก็บอกว่าไปพบเนี่ยตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยนะฮะก็คือจากผู้เสียชีวิตล่าสุดนั้นคือ14รายนะครับซึ่งร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลสัตหีบทั้งหมดขณะนี้สามารถพิสูจน์ทราบชื่อแล้วเนี่ย8รายกระทรวงแรงงานนั้นเนี่ยครับตอนนี้ก็ดำเนินการไปตรวจสอบก็พบว่าตอนนี้เนี่ยเป็นผู้ประกันตนอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแค่2รายเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะฮะแค่2รายนะฮะซึ่งก็จะได้รับเนี่ยนะครับเงินชดเชยเนี่ยตามข้อกำหนดของกระทรวงแรงงานนะครับนอกจากนั้นก็คนที่เคยเป็นผู้ประกันตนอีก3รายนะครับเดี๋ยวก็จะได้รับเงินชดเชยเช่นเดียวกันนะครับนี่ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบในส่วนของกระทรวงแรงงานนั้นก็เร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือนะครับ
ส่วนเรื่องของใบอนุญาตที่ขอไปแล้วแต่ว่ายังไม่ทันได้รับอนุญาตแล้วก็มาเปิดก่อนเนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงนั่นก็คือมท.1 หรือว่ากระทรวงมหาดไทยนะคะวันนี้นักข่าวไปสัมภาษณ์พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะที่ท่านเนี่ยกำกับดูแลกรมการปกครองนะคะท่านให้สัมภาษณ์ว่าการดำเนินการของผับนี้เนี่ยไม่น่าจะถูกต้องเนื่องจากว่าไม่ได้รับอนุญาตเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูอีกรอบหนึ่งแหละว่าใครจะต้องรับผิดชอบบ้างเนื่องจากว่าจุดที่ตั้งของผับนี้เนี่ยท่านผู้ชมคะไม่ได้อยู่ในโซนนิ่งที่เขาอนุญาตให้เปิดเป็นสถานบันเทิงได้แล้วก็สถานบันเทิงแห่งนี้เนี่ยไม่มีการขออนุญาตเข้ามาเลยนะคะแล้วยังไม่นับว่าในการขออนุญาตกับทางท้องถิ่นไปเนี่ยคุณขออนุญาตถูกต้องหรือไม่รูปแบบของอาคารคุณขออนุญาตอย่างไรบ้างลองไปฟังเพิ่มเติมประเด็นนี้จากบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์ค่ะ
การดำเนินการเนี่ยมันไม่น่าจะถูกต้องนะเพราะว่าไม่ได้รับอนุญาต เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตรวจสอบว่า ใครต้องรับผิดชอบอะไรยังไง มันอยู่ในพื้นที่ที่เขาโซนนิ่งไม่ให้ ก็ไม่ได้ขออนุญาตยังไม่นับว่าในการขออนุญาตท้องถิ่นเนี่ย มันถูกต้องหรือไม่อย่างไรในเรื่องของแบบของอาคาร เพราะอาคารที่ให้บริการประเภทนี้ มันกำหนดแม้กระทั่งวัสดุจะต้องเป็นวัสดุประเภทใด ระบบของควบคุมอาคารในเรื่องของการหนีไฟ
พลเอกอนุพงศ์นะคะท่านขยายความบอกว่าสิ่งที่ต้องดูเนี่ยต้องดูทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของอาคารเนี่ยที่เปิดให้บริการวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างต้องเป็นวัสดุประเภทใดแล้วใช้วัสดุประเภทใด รวมไปถึงระบบควบคุมอาคารด้วยนะคะดูทั้งหมดว่าช่องทางหนีไฟมีครบหรือเปล่ารายละเอียดเรื่องนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็จะต้องสาวไปจนถึงต้นตอว่าใครจะต้องรับผิดชอบบ้างค่ะ
ครับนอกจากนั้นเนี่ยทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ได้พูดถึงกรณีนี้เช่นเดียวกันนะครับพลเอกประยุทธ์บอกว่าก็สั่งการไปตั้งแต่เมื่อคืนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นไปเร่งสำรวจความเสียหายพร้อมดูแลเยียวยาผู้เสียชีวิตและก็ผู้ได้รับบาดเจ็บโดยรัฐบาลและก็นายกรัฐมนตรีเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทั้งสิ้นนะครับถือเป็นสิ่งที่เราต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นกว่านี้โดยเฉพาะในส่วนของผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่เพราะภาพเหล่านี้มันจะออกไปสู่ต่างประเทศและจะทำให้ความเชื่อมั่นนั้นหายไปมากพอสมควรนายกบอกสั่งการไปเรียบร้อยต้องหาตัวผู้รับผิดชอบหาสาเหตุและการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยเร็วที่สุดครับ
ก็ได้สั่งการแต่เมื่อคืนแล้วนะให้ทุกงานเกี่ยวข้องเข้าไปเร่งสำรวจความเสียหายดูแล เยียวยาทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บนะ แล้วก็รัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็เสียใจกับผู้ที่สูญเสียทั้งสิ้นนะอันนี้เป็นสิ่งที่เรา ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นกว่านี้โดยเฉพาะในส่วนของ ผู้ประกอบการเจ้าหน้าที่เพราะว่าภาพเหล่านี้มันออกไปต่างประเทศใช่ไหมมันทำให้ ความเชื่อมั่นมันหายไปเยอะพอสมควรวันนี้ก็ได้สั่งการไปแล้วกับทุกหน่วยงานต้องหาตัวผู้รับผิดชอบหาสาเหตุดูแลเยียวยาผู้รับผลกระทบโดยเร็วที่สุดนะแล้วก็จะต้องมีการมาตรการในการที่จะต้องหาตัวผู้รับผิดชอบมาให้ได้ในเรื่องเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วสมัยก่อนก็เกิดขึ้นมาใช่ไหมผับในกรุงเทพใช่ไหม มันก็คล้ายกันอีกนั่นแหละเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องร่วมมือกันนะโดยเฉพาะผู้ประกอบการเนี่ยจะต้อง ปฏิบัติตามระเบียบข้อกฎหมายทุกประการนะในการที่จะตกแต่งประดับต่างๆก็ตามทางหนีไฟประตูเข้าออกอะไรมันก็มีระเบียบอยู่แล้วอะ แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะนายกก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะเมื่อเช้าย้ำไปแล้วล่ะกับตำรวจกับเจ้าหน้าที่กับกระทรวงมหาดไทยต่างๆทั้งหมดที่เกี่ยวข้องผู้ว่าจังหวัดทุกจังหวัดนะครับอย่าให้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งนะ
เห็นว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นโซนนิ่งที่ไม่ได้มีข่าวด้วย
ก็ต้องตรวจสอบดูนะกำลังให้ตรวจสอบอยู่นะก็ตอนนี้มหาดไทยกำลัง
ตรวจสอบทั่วประเทศเลย
ก็ต้องตรวจสอบหมดอะ
นี่ฮะ ก็ สูญเสียไปแล้วนะฮะ สูญเสียไปแล้ว พูดไม่ออกนะฮะคือเห็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นพี่น้องเราก็ตามเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าความสูญเสียเกิดขึ้นกับครอบครัวใดก็ตามเนี่ย มันย่อมส่งผลกระทบนะฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ